อู้ อู้ พี่น้อง มันใหญ่เลยครับ อู้ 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 พี่น้อง นี่สวยเลยครับพี่น้อง โอ้ย หลุดซะเนาะ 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 เอ้ย ใส่สวยเลยครับพี่น้อง เอ้ย มันๆ ครับ เอาอีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วพี่น้อง ใส่สวยแล้วครับ ใส่สวยแล้ว โอ้ สวัสดี มาใส่เบ็ดครับพี่น้อง เบ็ดเหยื่อเขียด มาแก้มือไม้นี่ครับพี่น้อง ลองทาง เบ็ดประมาณ 20 กว่าหลังครับพี่น้อง ผมย้ายเบ็ดไปแน่จักหน่อยแล้วล่ะ ประมาณเจ็ดแปดหลังผมย้ายไปแล้ว เดี๋ยวจะให้เบิ่งสภาพไม้ครับ พี่น้อง สภาพไม้ยาวไปเลย แดดยังฮ้อนอยู่พี่น้อง 5 โมงแลง ย้านเขียดมันตายครับ เดี๋ยวไปใส่กันเลยครับพี่น้อง ไม้นี่เอาเบ็ดผมไปหลายเทื่อ แดดยังฮ้อนอยู่พี่น้องเอ้ย 6 โมงกว่าแล้ว 5 โมง สงสัยแฮง หมานบ่ เดี๋ยวไปลุ้นกันตอนยามเนาะพี่น้อง เดี๋ยวขอโตใส่กันครับ ไม้สวยๆ ครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนกลางคืนครับ ประมาณทุ่มกว่าครับ พามายามเบ็ดครับพี่น้อง ว่าจะหมานบ่ครับ ไปเบิ่งหลังแรกกันเลยครับพี่น้อง หลังแรกคือเก่าครับ หลังสองก็เงียบครับ หลังสามเขียดตายบ่มีเหยื่อเปลี่ยนพี่น้อง หลังนี้ก็ยังดึงอยู่ อิหยังมันดึงพี่น้อง โอ้ย หลุด หลุดครับ หลุดครับพี่น้อง ข้ามฝั่งครับพี่น้อง ฟังเบิ่ง ฟังนี่เบิ่ง โอ้ มีจีรีอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ถืกครับ ไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งครับ พี่น้องโดนแล้วครับ พี่น้องโดนแล้ว โดนแล้วครับ โดนแล้ว พี่น้องโดนแล้วครับ โดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วพี่น้อง โดนแล้ว โดนแล้วครับ ใส่สวยเลยพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง นี่ครับ เออ ใส่สวยๆเลยครับนี่ แต้มแรกครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่งามเลย มันๆ มันๆ ครับ คืนนี้ ไปลุ้นต่อไปครับ ปลากระดียังลอยอยู่ครับพี่น้อง เอาอีกแล้วพี่น้องครับนี่ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว พี่น้อง นี่เหยื่อปลาน้อย นี่ครับ เอาแต้มสองครับ อุ้ย นี่ครับ แต้มสองครับ เออ แต้มที่สองครับ เหยื่อปลาน้อย มันหมานแล้วครับ มันหมานแล้ว หมานแล้วพี่น้อง สองแต้มครับคืนนี้ สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง ก็มากู้เบ็ดครับ กู้เบ็ดข้างทางรถไฟ ไปกันเลยครับพี่น้อง โอ้ยเหยื่อยังคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย เก็บเบ็ดก่อนครับพี่น้อง เบื้องหลังนี่ครับ ปลายังลอยคือเก่าอยู่ ปล่อยไปนี่แหละครับพี่น้อง อันนี้เหยื่อปลากระดี หลังนี้ปลากระดีก็ยังลอยคือเก่าอยู่ ปล่อยไปนี่ครับ เดี๋ยวไว้ลุ้นมื้ออื่น มื้อแลงครับ ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง หลังนี้คันโกงครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับ มันคือหยัง คันโกง อยู่บ่น้อเนาะ คือมิดซีรีส์เนาะบัดนี้เนาะ มันคือหยังพี่น้อง โอ้ย หลุดครับ หลุดครับพี่น้อง โอ้ เสียดาย โดนแล้วครับพี่น้อง โดนแล้ว โดนแล้วครับพี่น้อง โดนแล้วครับ โดนแล้ว เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง โดนแล้วครับ โดนแล้วครับพี่น้อง โดนแล้วครับ อ้าว แต้มแรกครับพี่น้อง โดนแล้วครับ แต้มแรกครับพี่น้อง สวยๆ นี่ครับ เสานี่ครับ โอ้ ใส่งามอ้วนตับเลย นี่ครับ อ้วนตับเลยวะ ใส่งามครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อครับ มันๆ มันๆ ครับ มันหลุดแล้วบ่พี่น้องหลังนี่ โอ้ ยังครับ ยัง ยัง โอ้ บักใหญ่เลย พี่น้อง บักใหญ่เลยครับ โอ้ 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 พี่น้อง บักใหญ่เลยครับ โอ้ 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 พี่น้อง นี่ มันๆ ครับ มันๆ เออ พี่น้องเอ้ย จังกึ่งเลยบัดนี้ เอ้ย พี่น้อง บักใหญ่เลยครับ พุ่น เออ มันๆ ครับพี่น้อง เช้านี้สองแต้มแล้ว เดี๋ยวเก็บกันครับ โดนแล้วครับพี่น้อง โดนแล้ว โดนแล้วครับ โดนแล้วพี่น้อง โอ้ย เบ็ดแทบหักครับ โอ้ ปลาใส่สวยเลยพี่น้อง ใส่สวยเลยครับ โอ้ ใส่สวยเลยครับพี่น้องโอ้ยหลุดซะเนาะหลุดซะเนาะ หลุดซะเนาะ เอ้ย ใส่สวยเลยครับพี่น้องเอ้ย มันหมานครับ เหยื่อเขียดครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้อง มันหมานครับมันหมาน แต้มที่3ครับเช้านี้ เอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ งามแท้ตัวนี้วะ โอ้ทั้งหน้าก็ดิ้นอีกแล้วพี่น้องดิ้นอีกแล้วข้างหน้า เอาไว้นี่ก่อนครับเดี๋ยวเบิ่งข้างหน้าก่อน เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วพี่น้อง ใส่สวยแล้วครับใส่สวยแล้ว โอ้ โอ้ แม่ใส่งามเลยพี่น้องไอ้ตัวนี้ก็ได้ ใส่งามเลย โอ้โห มันเหรอว่ามือนี้วะ โอ้พี่น้อง มันหมานครับมันหมาน เออ พี่น้องเอ้ย พี่ครับ เดี๋ยวเก็บก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวไปร่วมไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งสองหลังอยู่พุ่น มารวมยอดกันครับพี่น้องเช้านี้ครับ เอ้ยหมานแท้พี่น้องมื้อนี้ เบ็ด26หลังครับ อันนี้2ตัวครับพี่น้องเมื่อคืนอีก2ครับหมานสุดๆครับหมานแห้ง มีแต่บักเอฟๆเลย โอ้โหพี่น้อง อะไรอีกตัวหนึ่ง นี่ เป็น6แต้มครับพี่น้อง จะได้ก็ฝากติดตามด้วยครับ